เอาละค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม พบกับ LoMaChannel แล้วนะคะ วันนี้เราจะมาลองเล่นเกม อะไรวะ
เอา คืออะไรครับนั่นน่ะ
โอเค โอเค เอาเป็นว่าเราเลือกภาษาก่อนนะคะ มันเป็นเกม demo นี่มาแล้วเล่นไหวไหมเนาะ ชื่ออ่านก่อนอ่านก่อน
เริ่มเลยครับ
ชื่อ อะไรอะ Shirime เหรอ น่าจะใช่นะ Shirime 2นะคะ The Genesis of But I But
ชิริมี
But ที่แปลว่า
ปัด เอาไว้ผ่านทางปะ
อันนั้นบัตร
อ๋อตึงโป๊ะไป
<laughs> Butt ที่แปลว่าตูดนะคะตูด ตามีตูด ตูดมีตา เรามาดูกันว่าตูดมีตามันเป็นยังไงนะคะ ตัวนี้เป็น demo อ่ะ เราลองเลยแล้วกันค่ะ เข้าเลยค่ะ
โอเค
สรุปจะเล่นเองใช่ไหมคะ
ไปค่ะภาคเลยค่ะเดี๋ยวเดินให้ค่ะ
เอาเวรกรรมมีคนเล่นให้ซะงั้น
เริ่มดีกว่า
เอาแล้วไม่ลองมันทำไมไม่ใช่อันนี้ล่ะ ไม่ได้เหรอ
มันรองรับไหมอ่ะ
ลองดิ มันต้องลองดิ นี่ไง แป๊บนึงแป๊บนึง
จะเอา ไม่ใช่
อ่ะ ลองนี้ลอง ไม่ใช่ลองอันนี้สิ มาแล้ว ยัง
โอเค
ภาพเหมือนจะ frame rate ตกอยู่นะคะ
โอ้ โอ้โห
ไม่ได้เข้าไป setting เนาะ
โอ้โลพี
มาแบบ default
โลพีไม่เป็นไรเรากด ESC เพื่อ setting เหมือนกันนะ
เออ เดี๋ยวเราจะกลับไป setting ทีหลังนะคะ
โอ้โลพีจัดเลย
ดูสายตา
สโล
สายตาเขาแบบ อ่ะฮะ น้องสาว น้อง อ๋อ จะไปช่วยน้องนะคะ จะไปช่วยน้อง นี่ พร้อมกับปืนหนึ่งกระบอกค่ะ
โอ้ยตกใจอ๋อยัง
ยัง
โอ้
โอ้โหโอ้
โอ้ โอ้
โห เดี๋ยวนะคะ tutorial นะคะ ใช้เอา
Pick up อะไรวะน่ะ
จุดจุดจุดไฟฉายอะไร up อะไร up
ตอนอะไร up นะครับ
เช็คทำอะไรได้บ้างไป setting ก่อนค่ะลูก
ใช่ฮะ
อะไรคือการใช้เมาส์คีย์บอร์ดผสมกับใช้
อืม
Quality นี่ไง Quality เอาออก
โอ้ low ไปเลย low ไปเลยโอ้ดีนะ
โอ้ เดี๋ยวขอสัก medium ได้ไหมลูก
medium medium medium
medium medium medium gamma ไม่ต้องไปยุ่งเขามั้งแกมมามันสว่างไป
อ๋อ
เกิน
โอ้
เอาพอดีพองามสิคะลูกค้า
ประมาณนี้25
volume ปล่อยไป
24
sensibility ปล่อยไปอันที่เหลือพอเอาเราเน้นกราฟิกพอ โอเค กลับไป เอออ่ะพอได้พอได้พอได้
วิ่งได้ไหมเนี่ยวิ่งอย่างวะ
วิ่งยังไง
นี่ทำไร
อันนี้กำลังเรียนรู้
นี่เปิด
แป้นอยู่นะคะ ว่าเราต้องกดอะไรบ้าง
map ไม่มี
อ๋ออันนั้นคือ map เหรอไอจุดกลมๆหมุดนั่นคือ
ใช่
map เหรอ
ใช่นั่นคือ map นั่นคือตัวเราแต่เราไม่มี
นะฮะแต่เรายังไม่มี
map
map โอเค เราต้องไปตามหา
ในรถมีอะไรไหมกด
map สินะ
E E อะไรวะ
เอ
E ทำอะไรได้
นั่ง
E E ฮัลโหล E อ้าว E หายไปแล้วแต่มันมีอ๋ออุ้ยมี magazine ปืนด้วย
ใส่แล้วเราทำไงทีเนี้ย combine กันได้ไหม
เดี๋ยวสิกดผิด
สักครู่นะคะกำลังเรียนรู้ปุ่มอยู่
กดไงวะ มันเอาปืนขึ้นมาไงอ่ะ
เขาจะสอนอยู่เมื่อกี้เขามี tutorial อยู่เธอก็ทีละท่านได้ไหม
อ๋อโอเค โอ้ โอ้โอ้มึนเฮ้ยนี่
นี่มันมีเอกสารอยู่ตรงนี้
ใช่ไหมเอา
อ๋อไม่ใช่เหรอเอ้า
เอกสารตายแล้ว เดินกลับดีกว่า
อ่ะป่ะ
เอ้ยมาถูกแล้วเหรอ
ถูกดีทางนี้แหละนี่ไงรถมันจอดหันมาทางนี้เพราะฉะนั้นเราต้องเดินทางนี้ถูกแล้ว
โอเคเดินมาทางนี้
เดินดีๆเดี๋ยวเวียนหัว นี่เรากำลังจะไปไหนอ่ะเขาจะมาช่วยน้องสาวเขาแต่น้องสาวเขาอยู่ที่ไหนอ่ะ
มีวิ่งไม่ได้เหรอวะเฮ้ยวิ่งได้
กดอะไรอ่ะ
นี่ไง
อ๋อ R1
โอ้ย
อะไรอ่ะพิธีกรรมอะไรสักอย่าง ฮะ I for and I yes no อ่ะกด
yes no
Big Rock with some strength marking on it
เอ้ยทำไม
มีเขียนไว้
ไม่ทำไม รูป interface เกมมันคุ้นๆมากเหมือนเคยเห็นพี่เอกเล่นเลย
เขาบอกว่าตาต่อตาจริงไหม
ตาต่อตา
จะไปไหนคะเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
เราต้องเราไม่ควรเราไม่สำรวจทั่วๆก่อนเหรอคะเราเดินไปไหนเนี่ยเราจะไปไหนเนี่ย
ไม่ เราไม่รู้เราจะไปไหนนะฮะจังหวะนี้ มีทางเดินมาตรงนี้ ทำไมวะ
เออลองเดินไปดิ
โซนก่อนโซนก่อนที่นี่โซน
ซนซนซนเฮ้ยหิวป่ะน่ะใจะเย็นนะ
เดินได้นี่ไง เดินมาทำไมวะ เฮ้ยเขาป่าได้อะ โอ้เย่ละ
ลอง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 ไปให้สุดดิจะเป็นไง
เดินได้หมดเลยอ๋อ
มีขอบ อ๋อมันก็ไม่ได้เป็นป่าอะไรเออมันก็เป็นทางเดินไปเดิน
ก็ทางที่เราเดินมาไม่ใช่ อุ้ยมีไฟฉายโอ้ my god
ก็เมื่อกี้เขาสอนอยู่ว่าให้ light up
กดไงวะ นั่นลืมเลยเห็นไหม
กด A light up ไม่ใช่เหรอ
ใช่เหรอ
อืม
อ๋อ นี่เห็นแล้ว
กดเลย
มีเปิด
ปิ๊บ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 อ๋อมือถือมือถือไฟมือถือ
ไฟฉายโอ้ดีดีไฟฉายที่ไม่ใช่ไฟฉาย เดินมา เดินในป่าด้วยดิ
เดี๋ยวเอาไปไหนต่อทีเนี้ย
วนนิดนึงครับตรงนี้ โอ้ my god บรรยากาศบ้าบี
ไม่มีอะไรเป็นพิเศษ มุมกล้องสูงกว่านี้นิดนึงได้ไหมคะรู้สึกมันต่ำๆยังไงชอบคุณ ปรับมุมกล้องได้ไหมคะ แบบขึ้นหัวมันมาหน่อยอะค่ะ
คิดเหมือนกันเลย
เอ้ยเราปรับมุมกล้องไม่ได้เหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่ มันไม่เกี่ยวกับตรงนี้ฮัลโหลเกี่ยวกับตอนเราเล่นน่ะลูก
ปรับไม่ได้ ใช่ไหมไม่ได้เลย
เนี่ยให้มันสูงขึ้นมาหน่อยไง
อ๋ออ๋อพอดีเน้นมองพื้นฮะไม่เน้นมองข้างบนฮะ
อ๋อเหรอ
ใช่ฮะเพราะว่าแบบเอ้ยมีอะไรหรือเปล่านะอย่างงี้ไม่เป็นไรมองบนได้มองบนได้
อ๋อ
อุ้ย อุ้ยประตูโอ้โห
ประตูสนิมน่ากลัวมาก
เปิดได้ไหมอะ โรบอย
ไม่ได้
บนมีอะไรไหม
โอ้ยมืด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 
โอ้มืดมืด อุ้ยอะ อ๋อคนละบาน
อ๋อคนละประตูโถ่เอ้ย
กูตกใจแล้วเปิดได้
ไม่ทันอะไรเลยหลอกตัวเองซะละ
ค่อยๆเดินเข้าไป วันที่ห้า วันที่ห้า มันสูงกว่านี้ไม่ได้เหรอไอ้ มันตัวละครมันบังอ่ะ
เออเนาะมันใกล้ไปหน่อยเนาะ
มันปรับได้วะ
มัน อารมณ์เหมือนเรายืนติดหลังทีจะขี่อยู่แล้ว อะไรอะไรอะไร
เก็บได้ไหม
ไม่ได้
เก็บไม่ได้ ออก โอ้โหขึ้นได้ด้วยไปขึ้นไป
ได้ข่าวว่าตอนแรกจะให้ฉันเล่นก่อน
ใช่ไหม อะไรเรามาลุ้น
อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้แขกรับเชิญเราเล่นแล้วกันวันนี้ เพราะจริงๆแล้วก็เล่นคนเดียวไม่ได้เหมือนกันเกมเนี้ยกะรอแขกรับเชิญมาเล่นด้วยอยู่เหมือนกัน
ใจ
ยังมันไม่เร็วขนาดนั้นหรอกฮัลโหล ไอโฟนรุ่นไหนวะเนี่ย
ไม่น่าใช่น่าจะหัวเว่ย อุ้ย
เฮ้ยเก็บอะไรได้เก็บอะไรได้
เก็บอะไรได้วะ กด E
อะไรมากุญแจ
คีว่ะ
ทำไมเก็บแล้วมันไม่มีเสียงเก็บวะ แบบเก็บแบบเงียบ้
โอ แมวดีดแมวดีด
ๆไอ้กุญแจไปเปิดตรงไหนไอ้ตู้นั้นป่ะไอ้ประตูสนิมป่ะแต่เมื่อกี้มันก็ไม่ได้ขึ้นว่าล็อกใช่ไหม
เอาละ ใช่ สิ่งที่เราไม่ชอบเลยก็คือพอเราเก็บอะไรสักอย่างในแมปมาแล้ว มันก็จะเกิด
เหตุการณ์ต่อไป
ถูกต้องฮะ
แล้วก็จะมีอีเวนต์ต่อมานะฮะอุ้ยกูตกใจเงา เอ้ยมืดมืดมืด
ส่องไว้ก่อนเลย
มืดโพดมืดโพดฮัลโหล
ลงได้ไหม ไม่ได้ว่ะแสดงว่าต้อง
เอาไม่ใช่ต้องใช้หรือเปล่า
ใช้เหรอ
เออกดใช้ดูยัง น่ะ
นี่
ลองกดใช้ดิ
Key confirm
Very unusual shape key
use
open lock door ในทางเข้า
use
มัน examine ได้ด้วยนะ ลอง examine ดิ อันที่สองอันนี้ไงมันมี combine เห็นไหม กุญแจ
อ๋อ
ไหนลองเดี๋ยวลองเอาปืนอ่ะ combine กับไอ้นี่ซิเพราะว่ามันไม่งั้นก็เท่ากับปืนไม่มีกระสุนไม่ใช่หรอหรือว่ามี
เอากดผิดชื่อ คอมไบเอ้ยไม่ใช่อันนี้ดิ
ไม่มีอะไรแสดงว่าน่าจะเต็มอยู่แล้ว use ซิ use อ๋อ equip แล้ว equip แล้วเมื่อกี้มัน equip แล้วอ่ะ equip แล้วไหนลองดูซิมันจะถือไหม B
ก็แล้ว โอ้โห เปิดมากี่หน้าเนี่ย
ช้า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 ใจเย็นๆ
โอ้โห ไม่คือเกมมันไม่มีแบบ interface แบบ เอ้ย magazine เก็บเลยยังว่านี้นี่เราได้ magazine มา30 นัดแล้วนะฮะ
เจ็บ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 
ว่าแต่มันยกปืนขึ้นมายังไงนี่
ยังไม่สอนยังไม่สอนเอาไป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 
โอเคไม่สอนใช่ไหม
แล้วประตูต้องไปประตูหน้าเปล่า มีกุญแจแล้วนี่
ตู้ไหนนี่
ไม่เดินอ้อมตึกอ่ะ เออแล้วถ้าไม่เราไม่เลาะตึกเราจะรู้เหรอว่าข้างหน้ามันอยู่ตรงไหนอะก็ต้องเลาะตึกไงไป
ตึกเหรอไม่ใช่มันมีที่อื่นด้วยหรือนี่
ใจเย็นๆมันจะไปไหนไกลต้องเลาะตึกก่อน
ตรงนี้ไม่มี
อ้าว อันนี้มันข้างหลังใช่ไหมมันไม่ใช่ข้างหน้าไง
นั้นไปไม่ได้นี่ เอาละถ้างั้นมี
เออต้องอ้อมเหรอ
ที่เดียวก็คือเราต้องไปตรงอื่น
ไปไปไป เดินตามทางไปนี้เดินตามทางไป
เอ๊ะทำไมมันไม่คุ้นเลยนี่
นี่นั่นอะไร เครื่องอะไร
ไม่ใช่เครื่องทั้ง ฮะโอ้ทั้งขยะนี้ ผมเมื่อกี้เราเดินเข้าไปตรงนั้น
เอออ่ะงั้นไปต่ออ่ะ นั้น
อะไรอะไรอะไร
อันนี้เราเห็นแล้วเอ
อ๋อโอเค
yes or no อ๋อแสดงว่าเมื่อกี้เรามาจากทางนู้นโอเคงั้นไปทางนู้น
โอเค ใช่เราเดินไปนู้นถูกต้อง วิ่งได้ไหมทำไมเงียบวะ
มีเมฆด้วยเงา
เงียบดิเว้ย
นี่ไงมีเสียงแมวกบขี้ช่วยอยู่ ไม่เงียบหรอก
ไม่เกี่ยวสิ ในเกมสิในเกม
อ๋อเหรอ
ปิดไฟก่อนเพื่อความสบายใจ
<laughs> เดี๋ยวบาดใจตรงไหน
จะได้วิ่งหนีทันไง เอ๊ะทำไมอยู่ดีมีหมอกนะ บรรยากาศวังเวงด้วย
ทำไม
โอ้
กางเขนเฉยๆไม่มีอะไร ไปไปต่อไปต่อไปต่อ
ทางเดินอย่างเงี้ย
จะหมุนไปดูข้างหลังทำไมกลัว
<laughs>
ใครเขาเดินแล้วหันหลังไปดูกันอู้ ไม่ใช่ละ
ตาต่อตาว่ะ มันมารถตักนี่นะ
ไหนวะ
ยังไง
โอ้โห คันใหญ่ไปไหม
ไซส์ประมาณนี้รถตัก
อันนี้ไซส์จริงใช่ไหม
แต่คือต้องถามก่อนว่า
เทียบกับสัดส่วนเราแล้วจริงใช่ไหม
ใช่รถจริงนี่ไซส์ประมาณนี้ แมว โอ้โห พังหมดแล้ว หมดแต่
เรามาล้ออะไรตรงนี้เนี่ย
นี่มันถ้ำเฮ้ย
ไม่มีอะไรหรอกเปิดมันมืด
โอเคเปิดก็ได้
มันน่าจะเป็นเหมืองหรืออะไรสักอย่างเนาะ
อะไรอะ
ทรงเหมือนเหมืองเนาะ
ไวบนไฟหรือเปล่า
bonfire bonfire ไป bonfire save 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 save
เฮ้ย
อะไรนั่นนั่นมีรูปมีรูป
มันคือตูด
มันคือโอเคชื่อแจ็คเหรอ ลูกาส มา มาการเร็ตเหรอมาการเร็ตแล้วก็แจ็คก็ป่ะ ไปไปไป ทำไมเสียงไหม้นึกว่าตัวเองเหยียบไฟแล้วน่ะ เสียงไหม้ซะดัง
เอาละเมื่อเราเจอแบบนี้
เขาใบ้เราละเขาใบ้เราเป็นในละว่าเราจะต้องเจอตัวไหน
เฮ้ยเดี๋ยว
นะ
ทำไมต้นไม้มัน
เป็นภูเขาเปล่า
อ๋อโอเคเดี๋ยวต้นไม้มันขึ้นอย่างนี้เหรอ
ไม่รู้เหมือนกันว่ะ
อะไรวะเนี่ยโอ้ยบ้านเหรอโอ้ยมันเหมือนบ้านเลยเหมือนโบสถ์มากกว่า
บ้าน เจอบ้านแล้วเออว่ะหรือบัวว่ะ แล้วนั่นอะไรดูตรงนั้น
What
โคมไฟ
โอ้ตกใจ
ตกใจแม่งทุกอย่างพอรู้ว่าเล่นเกมผีแม่งตกใจทุกสิ่งที่เห็นตรงหน้า มีคนตัดต้นไม้ไว้ด้วย
ไม่ เอ้ย
อะไรนะ
โอ้นึกว่าใช่ตกใจ
นั่นไหนเขาหาทางเข้าไปดูดิ
แต่จะเข้าไปยังไง นั่นอะไรภูเขาอ๋อไม่ใช่รั้ว เกลียดจังเลยจอยไม่หันช้าๆ มันหันช้าๆแล้ว เอาเดี๋ยว
เดี๋ยวนะ
เราเดินมาจากตรงนั้นไม่ใช่เหรอแล้วทำไมมันมีโบสถ์อ่ะ เนี่ยเราเดิน
นี่เราต้องไปเนี่ยทางมันมีให้ไปแต่เราไม่ไปอ่ะเราเดินมาเลาะอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
นี่ไง
เข้าต้องเข้าทางนี้ไง
คือเดินไปไหนวะเมื่อกี้
เราเมื่อกี้ไปไหนมาเอาเราต้อง
ไม่เข้าได้ไหมเดินไปกลับบ้านแล้วเดิน
ออก ทำไมเราออกเข้าไป
ไปแล้ว
วันนี้จะได้เห็นไหมเนี่ย
นี่ไงกุญแจ
เออ นี่นะใช้ อุ้ย
โอ้โหไม่
เสียงประตูแม่ง
เฮ้ยเปิด
อุ้ย
โอ้ my god
อ๋อไม่ใช่ด้วย ไม่ใช่ประตูที่ล็อกด้วย เออเออ ก็น่าจะโบสถ์จริงอะเนาะ โอ้โห เสียงรองเท้า
ออกข้างบนกันเลย
น่ากลัวชิบ มีอะไรสำรวจนี่สำรวจนี่มีของเก็บเปล่านั่นๆมี
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
เขาบอกว่าวิธีทำลายคำสาปเว้ย คำสาปชิริเมะ ยังคงแข็งแรงนะ กับคนญี่ปุ่น ตลอดมานะ ใครก็ตามที่ มองไม่เห็น แล้วก็ข่าวลือก็กระจายไปทั่ว ก็จะติดอยู่ในคำสาปนั้นอีก ทั้งหมอแล้วก็นักวิจัยไม่สามารถหา วิธีรักษานี้คำสาปนี้ได้ ก็เลยทำให้คนอ่ะยังคงตายแล้วก็ติดคำสาปนี้ไปเรื่อยๆ ตั้งแต่โบราณมาจนถึงตอนนี้
อืม
ก็บางคนก็เชื่อว่าคำสาปชิริเมะยังไม่ใช่ บางคนก็เชื่อว่าคำสาปชิริเมะอ่ะมันทำลายได้ แต่ว่ามันจะต้องใช้ความกล้าหาญอย่างมาก An eye for an eye ตาต่อตา สรุปคือชิริเมะเป็นคำสาป ก็ แสดงว่าตอนนี้เราติดอยู่ในคำสาปเหรอ นี่มีแล้วรูป
อะไรอ่ะ มันหยิบไม่ถึงแล้วอ่ะ
นั่นนั่นนั่นเอ๊ะ
เชี่ยเลยวะ
เราจะช่วยน้องสาวฉันได้ยังไง You will see him if you look among us ก็จะเห็นเขาถ้ามองเข้าไปในตูด
เฮ้ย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 
นะ มาแล้วจ้ะ
อ้าวชิ
Use inventory equip weapon equip แล้วนี่ equip แล้วไม่ใช่เหรอ
คือเลยกูรีบกดเลยกูรีบเอากดขึ้นมาดิ กด
เดี๋ยวนะ15 bullet มี15อ่าฮะ
แล้วมันใช้ไงอ่ะ
เออก็ equip แล้ว equip แล้ว เดี๋ยวเขาจะสอนยกเองมั้ง ไป
ขออีกรอบอีกรอบนึงเพื่อความสบายใจ
แล้วเรา R1 R2 อะไรลองกดดูยังหมายถึงว่าจังหวะแบบยกขึ้นมา
โอ้ย
นั่นเออ
แอะ
ก็คือต้องใช้ความกล้าหาญอย่างมากเลย
กูจะ เอา ไอ้เวน
มาแล้ว
โอ้ ตูด ตูดนี่ไม่ได้
เอ้ย
เดี๋ยววิ่ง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 ก่อนวิ่งก่อน
หันละ
โอ้ โอ้ย ยิงดิ รับชะตากรรมเลย มันยิงไงอะ
เอาทำไมไม่หนีเราอ่ะตาย
จบละโอเคฮะ
Thank you for playing
อ๋อเจอรุนตุดมีดาแล้วก็จบเลยเหรอ
ให้เห็นตูดแล้วก็ไปแล้วนะอย่างเงี้ยเหรอ อ่ะงงเลย
อะไรวะ
เออนั่นแหละเอาเป็นว่าเขาคือคำสาป คำสาปที่ว่าคือตูดที่มีตา นะฮะ กำลังจะลุ้นเลยว่าจะยิงได้สักตัวไหม
อุ้ยกดไปหมดแม็กเลยเมื่อกี้มันไม่ตายเลย
แล้วเมื่อกี้มีสองตัวด้วยนะเมื่อกี้มันมีสองตัวเห็นเปล่าไอ้ตรงที่มันโผล่ขึ้นมาเป็น cutscene ตัวหนึ่งอยู่บนหัว
คาซีน
แล้วก็วิ่งมาหาอีกตัวนึงแล้วจะสู้ยังไง อย่างฮา
เกม ลูตุส
อ่ะโอเคเอาเป็นว่าเราก็ <laughs> demo ก็มีเท่านี้นะคะ เอาไว้ใครที่สนใจนะคะก็ไปตามpurchase กันได้นะคะในช่องทาง ต่างๆนะคะอย่างอันนี้ที่โหลดมาก็อยู่ใน Steam เนาะใน Steam ก็มีนะคะก็ ไปสั่งซื้อกันได้นะคะ ออกตอนไหนเกมออกตอนไหนเนาะไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่า ไปดูมาว่ามันมี demo ก็เลยเอามาลองเล่น โอเคค่ะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ